เรื่องนี้ไม่ใช่อนิเมะครับ เพราะฉะนั้น มันจะไปอยู่ใน tier ที่คุณกำลังรู้ตัวหรือเปล่า
นะ
คุณกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> นี่เป็นเรื่องเดียวในจักรวาลกันดั้มที่ไม่ใช่อนิเมะนะครับผม มันคือเรื่องจริงนะฮะ ฟังเพลงเปิดก็รู้แล้ว
ผ้าขาว
แปลว่านี่ไม่ใช่อนิเมะนี่คือเรื่องจริงต่างหากแล้ว การที่คุณจะหยิบขึ้นมาดูนั้น คุณจะต้องหันหน้าเข้ากระจก แล้วก็พูดกับตัวเองครั้งว่ามึงรู้ตัวใช่ไหมมึงกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> คุณไม่ต้องดูกันดั้มหรือเซต้ามาก่อน คุณก็สามารถ enjoy กับมันโดยที่ไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรได้
ไม่มันคิดเหี้ยอะไร
มันแทบจะเป็น lost media อยู่แล้ว Double Zeta เนี่ย 20 ตอนแรกจะเป็นตลกคาเฟ่นะครับผม แต่ครึ่งหลังสนุกโคตรๆ ตอนแปลงร่างครั้งแรกของ Double Zeta นั้นใช้เวลานานมากประมาณ 1 นาที มันก็ยังมีตัดเข้าหาตัวร้ายครับ แล้วก็ตัดกลับมา Double Zeta กำลังแปลงร่าง แล้วก็ตัดไปหาตัวร้าย แล้วคุณก็ค่อยประกอบ จนแปลงร่างเสร็จแล้วก็เก๊ก แล้วก็นี่มันกลายเป็นกันดั้มแล้วเนี่ย
ก็